สบู่ทองคำปานวาดคุณค่าแห่งทองคำบริสุทธิ์ผสมสารสกัดจากธรรมชาติช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสปรับสีผิวให้สม่ำเสมอลดรอยเหี่ยวย่นฟื้นฟูความกระชับของผิวทำให้ผิวหน้านุ่มนวลชวนสัมผัสมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียลดอาการอักเสบของแผลเสริมสร้างคอลลาเจนรักษาผิวลดฝ้ากระจุดด่างดำปรับสภาพผิวที่โดนแดดทำร้ายต่อต้านอนุมูลอิสระทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างหมดจดถนอมผิวหน้าของท่านให้นุ่มนวลชวนสัมผัสมั่นใจทุกครั้งที่ต้องออกสังคมด้วยเนื้อสบู่ที่ผสมทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สารสกัดจากธรรมชาติทำให้ผิวหน้าขาวสะอาดนุ่มนวลเป็นธรรมชาติลดอาการสิวฝ้ากระจุดด่างดำได้อย่างเห็นผล สนใจติดต่อสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ที่คุณหมวย ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ ย้ำ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่